การนินทาและความกังวล เป็นเรื่องที่คล้ายกันอย่างน่าประหลาด ทั้งสองอย่าง ต่างเป็นผลจากจิตที่ว้าวุ่น ไม่เคยอยู่นิ่ง จิตที่ไม่ยอมอยู่นิ่งต้องมีการแสดงออก และการกระทำต่างๆที่เปลี่ยนแปลงหลากหลาย มันต้องหมกมุ่นอยู่กับกิจธุระ ต้องได้รับความรู้สึกทางประสาทสัมผัส และความสนใจชั่วแล่นมากขึ้นเรื่อยๆ การนินทาประกอบด้วยสิ่งทั้งหมดนี้ การนินทาเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริงจังและความเด็ดเดี่ยว การพูดถึงผู้อื่นอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินหรือมุ่งร้าย เป็นการหนีจากตนเอง การหลบหนีเป็นเหตุของความว้าวุ่น โดยธรรมชาติของการหลบหนี คือความว้าวุ่น และดูเหมือนว่า คนส่วนใหญ่หมกมุ่นสาละวนอยู่กับเรื่องของคนอื่น และความสนใจเช่นนี้ แสดงออกโดยการอ่านคอลัมน์ซุบซิบ ข่าวฆาตกรรม ข่าวการหย่าร้าง และอื่นๆ ตามหน้านิตยสารและหนังสือพิมพ์มากมาย ด้วยเราสนใจว่าคนอื่นคิดอะไรเกี่ยวกับเรา ดังนั้น เราจึงกระวนกระวายใจที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับคนอื่น จากนี้ ทำให้ความมักใหญ่ใฝ่สูง บูชาอิทธิพลเกิดขึ้น ทั้งในรูปแบบที่หยาบและแยบยล เราจะกลายเป็นผู้ที่มุ่งแต่เรื่องภายนอก แต่ภายในนั้นกลวงเปล่า ยิ่งมุ่งเรื่องภายนอกมากเท่าไหร่ ความรู้สึก สิ่งรบกวนใจให้ว้าวุ่น ก็ต้องเกิดมากขึ้นเท่านั้น และมันก็นำไปสู่สภาพจิตที่ไม่เคยสงบเงียบ จิตนั้นไร้ความสามารถที่จะค้นหาและค้นพบอย่างลุ่มลึก การนินทาคือการแสดงออกของจิตที่ไร้ความสงบ แต่การอยู่เงียบๆเท่านั้น ก็ไม่ได้แสดงว่าจิตนั้นสงบ ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการบังคับหรือการปฏิเสธ แต่เกิดจากความเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่จริง เพราะเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่จริง ต้องมีความรู้สึกตัวที่ฉับไว เพราะสิ่งที่เป็นอยู่จริงไม่อยู่นิ่ง หากเราไม่กังวลใจ พวกเราส่วนใหญ่ มักจะรู้สึกเหมือนเราไม่มีชีวิตอยู่ สำหรับผู้คนส่วนใหญ่แล้ว การดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาแสดงถึงการดำรงอยู่ เราไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตที่ไร้ปัญหาได้ ยิ่งเราหมกมุ่นอยู่กับปัญหามากเพียงใด เรายิ่งคิดว่า เรารู้สึกตื่นตัวมากเพียงนั้น ความคร่ำเครียดอยู่กับปัญหาอย่างต่อเนื่อง มีแต่ทำให้จิตใจทื่อทึบ ทำให้ขาดความตื่นตัวฉับไวและเหนื่อยล้าเท่านั้น และไอ้เจ้าตัวความคิดนั่นเองสร้างปัญหาขึ้น ทำไมจิตจึงต้องครุ่นคิดถึงปัญหาไม่หยุดหย่อน ความวิตกกังวล จะช่วยแก้ปัญหาได้หรือ หรือคำตอบต่อปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อจิตเงียบสงบ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ภาวะเงียบของจิตเป็นสิ่งที่น่ากลัว เขากลัวที่จะเงียบลง เพราะพระเจ้าในสวงสวรรค์รู้ดีว่า เขาอาจจะพบอะไรภายในตนเอง และความรู้สึกกังวล เป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันตนเองไว้ จิตซึ่งกลัวที่จะค้นพบ จะป้องกันตัวอยู่เสมอ และอาการฟุ้งซ่านอยู่ไม่เป็นสุข เป็นเครื่องป้องกันของมัน สำนึกในระดับต่างๆของจิต ถูกรบกวนและเกิดอาการฟุ้งซ่าน เนื่องจากความรู้สึกเคร่งเครียดที่มีอยู่เสมอ ด้วยความเคยชินและอิทธิพลของสถานการณ์การดำรงชีวิตอยู่ในยุคสมัยใหม่นี้ ส่งเสริมกระตุ้นกิจกรรมที่ตื้นเขินและไร้สาระ ที่ทำให้จิตใจนั้นวอกแวก ซึ่งเป็นเครื่องป้องกันตนเองลักษณะหนึ่ง การป้องกันคือแรงเสียดทาน ซึ่งขัดขวางความเข้าใจความกังวลใจก็เหมือนกับการนินทา มีความเข้มข้น และการเอาเรื่องเอาราวในลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่หากคุณสังเกตใกล้ชิดถี่ถ้วนขึ้น คุณก็จะเห็นว่ามันเกิดจากสิ่งล่อใจ ไม่ใช่เกิดจากความมั่นคงเด็ดเดี่ยว สิ่งล่อใจเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นแหละ คือเหตุที่ความกังวลใจและการซุบซิบนินทาเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย การเปลี่ยนแปลง เป็นเพียงการดัดแปลงภาวะที่สืบต่ออยู่เท่านั้น การนินทาและความกังวลใจจะยุติได้ เมื่อเข้าใจความไม่สงบของจิตเท่านั้น เพียงบังคับจิต ควบคุมให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่ทำให้เกิดความสงบ รังแต่จะทำให้จิตทื่อทึบ ไม่ตื่นตัวฉับไว และกักขังจิตใจไว้เท่านั้น ความอยากรู้อยากเห็น มิใช่หนทางแห่งความเข้าใจ ความเข้าใจเกิดขึ้น พร้อมกับการรู้จักตนเอง บุคคลผู้เป็นทุกข์ ไม่รู้สึกอยากรู้อยากเห็น หากมีแต่ความอยากรู้อยากเห็นที่มีการคาดคิดไว้ก่อน จะเป็นอุปสรรคต่อการรู้จักตนเอง การคาดคิดล่วงหน้าคล้ายกับความอยากรู้อยากเห็น เป็นอาการที่บ่งบอกถึงความฟุ้งซ่าน และจิตอันฟุ้งซ่าน ที่แม้จะพรั่งพร้อมด้วยพรสวรรค์ จะทำลายความเข้าใจ และความสุข